มื้อนี้เป็นมื้อวันพระ ก่อนสิออกพรรษา มื้ออื่นก็เป็นออกพรรษา ปวารณาออกพรรษา 3 เดือน 3 เดือน ชีวิตของเฮานี่ ชีวิตของเรามันน้อยนัก น้อยๆ เองเด้ คราวเดียวหนึ่ง อย่าสิไปว่า 80 90 มันหลาย มันบ่โดนเด้ เพิ่นเทียบใจกับเมืองสวรรค์นี่ 100 ปีต่อเมืองสวรรค์มื้อหนึ่งพะนะว่า เขาเจ้าเขียนไว้ในหนังสือว่า เพราะฉะนั้นนี่เฮาสิเป็นผู้บ่ประมาท เฮ็ดจั่งใดจั่งบ่ประมาทนี่ หนึ่ง ไหว้พระสวดมนต์ ทำสมาธิ ค่ำมาตื่นเช้าก่อนสิลุกได้เป็นผู้ประพฤติอยู่ใน ผู้ในศีลในธรรมเด้นี่ ก่อนนอนก็ระลึกนึกถึง พ่อแม่เฮาว่าไหว้บ่อนไหว้หัวนอน ที่เขาเจ้ามีห้องเปิง ทางผู้ไทยจักสิเอิ้นห้องเปิงบ่ก็บ่จักดู แต่ว่าทางขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดว่าห้องเปิง ว่าซั่นว่า ห้องเปิงก็หมายถึงว่าห้องนั้นลูกห้ามคนล่วงละเมิดว่าซั่น จะเป็นไผก็ซ่าง ลูกเต้าเหลนหลานก็บ่อยากให้เขาไปเด้ เขาว่าห้องเปิงว่าแต่จักคำว่าเปิงจักแปลว่าจั่งใดว่าซั่น คือห้องนั้นนะ ลูกเขยลูกใภ้ผู้นี่ล่ะบ่อยากให้เขาไปล่วงละเมิด แต่เขาเจ้านี่ แต่ห้องนั้นมันเป็นห้องศักดิ์สิทธิ์เด้ ห้องไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา ก็แม่นบ้านเฮาเดี๋ยวนี้เอิ้นห้องพระว่าซั่น มีพระพุทธรูปตั้งอยู่หั่น เฮาก็ คำว่าพระนี่เป็นที่เพิ่งเด้ ผู้ใดไปกราบไปไหว้แล้วก็มีความสุขใจสุขกาย ที่นี่บาดนี้เขาเจ้าก็เลยว่าบ่อยากให้ล่วงละเมิดเข้าไป ก็ย้อนว่าย้านบ่เคารพนั่นล่ะ แต่ที่จริงแล้วนี่ อีหลีนี่เขาเจ้าก็อยากให้เฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าคันเคารพเด้เข้าไป แต่เขาเจ้าก็เลยห้าม บ่อยากให้เข้าไป ไปย้านไปล่วงละเมิดแนวนั้นแนวนี้ ไปของรักษาเพิ่นว่าดอกตะเก้านี่ ออกพรรษาเข้าพรรษาเพิ่นแต่งขันห้าขันแปดไปใส่ดี แต่เราไปรักษาว่าซั่นว่า เขาเจ้าพาเฮ็ดจั่งซั่นว่าซั่นว่า เพราะฉะนั้นนี่ คนเฮาประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม บ่ปล่อยเวลาให้ล่วงพ้นผ่านไปแม้แต่วินาทีเดียวอันก็ เพราะว่าชีวิตของเฮานี่มันสั้น มันบ่ยาว มันบ่โดน ว่าง่ายๆ ว่ามันบ่โดนจักเม็ดเลยว่าซั่นก็ บ่โดนก็อำลาพาจาก ก่อนออกพรรษานี่บ้านตาดภูวง อำลาพาจากไปสี่ห้าศพพร้อมกันเลยเด้ ต่อกัน ต่อกัน ต่อกันว่าซั่น เพราะฉะนั้นนี่เฮานี่เป็นผู้บ่ประมาท ก่อนนอนก็ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย ไหว้หัวบ่อนนั่นล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ไหว้หัวบ่อนนั่นล่ะ ยามสินอน แม่นบ่ พระเจ้าเคยสอนลูกสอนหลานอยู่เด้ บ่มีความหมายดอกว่าซั่น แต่ก่อนเฮาบ่รู้จักซ้ำว่าคำว่าไหว้หัวบ่อนนี่ว่าจั่งใด แต่ที่จริงแล้วเขาเจ้าให้ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เนี่ย จั่งได้พาว่าอยู่เด้ กราบพระรัตนตรัย พระบรมครูสัพพัญญู พระพุทธเจ้า องค์พระอรหันต์ ตรัสรู้เองชอบแล้วพระรัตนตรัย กราบที่หนึ่งเด้นี่ กราบที่สอง กราบพระธรรมชาติเจ้าผู้ได้หล่อหลอมรูปนามสรรพสัตว์มา ได้เลี้ยงรักษาสรรพสัตว์เอามาไว้แต่อดีตชาติก็ดี ปัจจุบันอนาคตต่อไปภายภาคหน้าก็ดี ที่สอง กราบคุณพระบิดามารดาครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้ให้วิชารักษาขันธ์ห้ามาไว้แต่อดีตชาติก็ดี ปัจจุบันก็ดี อนาคตต่อไปภายภาคหน้าก็ดี ตราบต่อเท่าเข้าสู่ห้องพระนิพพานบ่นั้นก็ข้าเทอญ กราบสามเทื่อแล้วเด้นี่ อันนี้ดีที่สุดแล้วนี่ กราบแล้วหนึ่ง จั่งได้พาว่าประโยคหั้นเด้